แผ่นดินที่กล่าวขาน เป็นโรงเรียนสร้างชื่อเสียงมาช้านานล้วนตำนานความดีสืบทอดมา มีโครงงานสร้างอาชีพศิลาภรณ์ดั่งคำกรดูวิจิตรพีสมัย เป็นโครงงานอนุรักษ์ความเป็นไทย ด้วยหัวใจของครูและนักเรียนร่วมกันสร้างงานประดิษฐ์วิจิตรศิลป์เชิดชูถิ่นบ้านวังใหญ่ ให้เฉิดฉาย ขจรหูและปั้นเหน่งรวนพิงพาย สร้างจำหน่าย สร้างอาชีพ ร่วมจรรโลง Good morning everyone. Let me introduce ourselves.
My name is ชนิดารุ่งยิ้ม
My name is ชมพูนุชแก้วอาจ
My name is ศิรินาโพกลาง
Today at บ้านวังใหญ่ School. Today I will present about ศิลาภรณ์ Please welcome ครูผู้ฝึกสอน คุณครูณัฐพัฒน์งามดี ครูที่ปรึกษา คุณครูลลิตาพดุงเลิก ได้รับการสนับสนุนจากนางสาวสิริการสีเขียวสด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังใหญ่ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงาน มีอะไรบ้างหรอ
อยากฟังเหรอ
ใช่
งั้นเราไปฟังกันเลย Let's go. 1เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงคุณค่าของวัฒนธรรมไทยในการประดิษฐ์เครื่องประดับศิลาภรณ์ 2เพื่อส่งเสริมให้คงไว้ซึ่งวิถีความเป็นอยู่พร้อมทั้งอนุรักษ์และต่อยอดเป็นอาชีพได้ 3เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการฝึกปฏิบัติในการทำเครื่องประดับไทยศิลาภรณ์
ประโยชน์และผลที่คาดว่าจะได้รับ
มีอะไรบ้างหรอ
อยากฟังเหรอ
ใช่
ไปฟังกันเลย Let's go. 1. มีทักษะในการฝึกปฏิบัติในการทำเครื่องประดับไทยศิลาภรณ์ 2. เป็นแนวทางการเลือกในการประกอบอาชีพ หรือสามารถนำเป็นอาชีพเสริมได้ และสามารถเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวและตนเอง และมีรายได้ระหว่างเรียน ขั้นตอนการประดิษฐ์เครื่องประดับศิลาภรณ์โดยใช้วงจรเดมิงหรือ PDCA
1 Pre-plan หรือการวางแผนการออกแบบลวดลาย 2 Redo หรือการปฏิบัติการทำขั้นตอนที่ 2 ถึงขั้นตอนที่ 9
ขั้นตอนที่ 2 การลอกลายบนกระดาษก๊อปปี้วางลงบนกระดาษปะเกนและนำแบบที่ออกไว้บนกระดาษก๊อปปี้และนำคลิปมาดิบเพื่อไม่ให้แบบเคลื่อนและดินสอร่างลายได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 3 การตัดหรือการฉลุลายนำแบบที่เราลอกไว้มาตัดหรือฉลุได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 4 การเสริมลวดนำลวดมาขดตามรูปทรงและใช้แม็กหรือด้ายเย็บ
ขั้นตอนที่ 5 การทำตีลายเปิดไฟอ่อนใส่น้ำ4ส่วนใส่แป้งข้าวเจ้า4ส่วน ฉีกใช้เชือกชิ้นเล็กๆใส่กวนไปทิศทางเดียวกันจนแป้งสุกเป็นก้อนสีใสและนำผงแคลเซียมกับปูนยาแนวคลุกเคล้าให้เข้ากัน และนำที่เราเตรียมไว้มานวดให้เข้ากันได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 6 การตีลายนำดินที่เราเตรียมไว้มาใส่ในแผ่นเรซินแล้วนำเข็มมาสะกิดติดกับชิ้นงานได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 7 การลงรักการลงรักมี 2 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 การทาสีรองพื้น การทาสีรองพื้นต้องรอให้สีพื้นแห้งสนิท ขั้นตอนที่ 2 การทาสีเฟกการทาสีเฟกไม่ต้องรอให้สีเฟกแห้งสนิทเอานิ้วแตะพอหนืดๆก็ได้แล้วค่ะ
ขั้นตอนที่ 8 การลงทองนำแผ่นทองที่เราเตรียมไว้มาติดกับชิ้นงานและใช้แป้งขนนุ่มกดเพื่อให้แผ่นทองติดกับชิ้นงานได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 9 การประดับแววนำไปพอติดลงบนชิ้นงานได้เลยค่ะ 3 สีเช็คคือการตรวจสอบว่าเป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือไม่
4A การปรับปรุงหรือผลลัพธ์ที่ได้จากการตรวจสอบ
โรงเรียนบ้านวังใหญ่ได้เผยแพร่ผลงานการประดิษฐ์เครื่องประดับศิราภรณ์ไทยของโรงเรียนบ้านวังใหญ่ได้เผยแพร่ทางโซเชียล Facebook TikTok และมีคณะศึกษาดูงานเข้ามาศึกษาดูงานที่โรงเรียนบ้านวังใหญ่ของเราดังต่อไปนี้ค่ะ 1. โรงเรียนบ้านท่าโรง 2. โรงเรียนบ้านใหม่วิไลวัน 3. โรงเรียนบ้านวังลึก 4. โรงเรียนบ้านมาบสมอสามัคคี 5. โรงเรียนบ้านซับสวัสดิ์ 6. โรงเรียนบ้านนาได้เดียว 7. โรงเรียนบ้านห้องหิน สาขาโรงเรียนวัดชากระไผ่จังหวัดระยอง
รางวัลของโรงเรียนบ้านวังใหญ่ 1 ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ1เหรียญทอง การประกวดโครงงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงปีที่ 6 สพทประจำปีการศึกษา 2567 2. ได้รับรางวัลในระดับดีเยี่ยมในการจัดกิจกรรม 1 โรงเรียน 1 โครงงานอาชีพ Best Practice ส่งเสริมผู้เรียนเรียนรู้มีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ
3. โรงเรียนบ้านวังใหญ่ได้ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพทระดับ 3 ดาว และได้รับการประเมินโรงเรียนจากเขตตรวจราชการที่ 17 4. ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังใหญ่ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านบริหาร และได้รับรางวัลการนำเสนอวิถีที่เป็นเลิศ 5. คุณครูณัฐปภัสร์ งามดีได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการจัดการเรียนการสอน และได้รับรางวัลการนำเสนอวิถีที่เป็นเลิศ Best Practice
หากคณะกรรมการท่านใดสนใจชิ้นงานของเราสามารถสั่งซื้อได้แบบ pre-order ทางเพจโรงเรียนได้เลยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากคณะกรรมการท่านใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ